ให้สรุปอย่างนี้แล้วกัน เป็นมุมมองของทั้งสองคน เป็นภาพรวมแล้วกัน ถ้าเป็นตอนนี้เนาะ ก่อนที่เราจะห่างหายกันไปเกือบ2สัปดาห์แล้วกัน แล้วเราจะกลับมาอีกทีนึงประมาณแบบวีคเกือบสุดท้ายของเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ณ ช่วงนี้ถ้าอยากให้นักลงทุนแบบเตรียมความพร้อมของพอร์ตรวมไปถึงระมัด ระวังเรื่องไหนอะไรเงี้ย บอกไว้หน่อยละกัน เขาจะได้แบบโน้ตไว้ก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะได้เจอกันอีกทีหนึ่ง ดีไหมคะ ประเด็นที่ต้องตาม แล้วก็แบบเรื่องของคำแนะนำในการลงทุนเป็นภาพรวมไปเลยละกันเนาะ
ครับ
เผื่อใครมาฟังตอนนี้จะได้ไป เชิญค่ะ ท่านไหนก่อนดี
ผมให้ผู้อาวุโสกันเลยครับ
หนึ่งสองสาม
<laughs> โอเค ประเด็นที่ต้องติดตามนะครับ ผมแบ่งเป็น 2 ซีกโลกละกัน ก็คือในฝั่งซีกโลกฝั่งสหรัฐ หรือฝั่ง global ที่เหลือนอกจากจีนละกันประมาณนี้ ซีกโลกที่นอกเหนือจากจีนนะฮะ แน่นอนว่าประเด็นสำคัญหลักจะเป็นฝั่งเฟดธนาคารกลางสหรัฐอยู่ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัว trigger สำคัญที่สุดเลย trigger ที่รองลงมา ผมมองว่าตอนนี้มันค่อยๆถูกลดความสำคัญลงมาเรื่อยๆแล้ว ก็คือในเรื่องของตัวท่าทีระหว่างรัสเซียกับยูเครน แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าไปดูที่ประเด็นใหญ่ของมันจริงๆเลยคือมันคือราคาน้ำมัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าอาจจะต้องใช้คำว่าติดตามสถานการณ์ที่อาจส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันละกัน เช่นรัสเซียยูเครน เช่นการเจรจาระหว่างอิหร่านสหรัฐเป็นยังไงบ้าง เช่นโอเปกมีการ ผลิตถ้าผมมีการคุยกันว่าจะเพิ่ม ลดการลดกำลังการผลิตก็คือเพิ่มนะ <laughs> คือการผลิตเพิ่ม มากน้อยแค่ไหนครับผม
<chuckles> แต่เพิ่มแบบน้อยลงอย่างนี้
ใช่ๆๆผมค่อนข้างงงคำศัพท์เขานิดหนึ่ง
<chuckles>
ถ้าเป็นฝั่งนอกสหรัฐจะประมาณนี้ครับถ้าเป็นฝั่งจีนผมว่าอันเนี้ยต้องบอกว่าเดี๋ยวในช่วงประมาณสักอ๋อมันเพิ่งออกไปโอเคไม่มีแล้วคือจริงๆเนี่ยมันจะมีตัว Credit Impulse Index ที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งมันเพิ่งออกล่าสุดนะครับเมื่อประมาณปลายเดือนที่ผ่านมามันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางการจีนที่ต้องบอกว่ามันค่อยๆ tick up ตอนนี้ tick up 3เดือนต่อเนื่องแล้วเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
เพราะฉะนั้นทางการจีนผมว่าณตอนนี้สำคัญคือรอดูฮะรอดูว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ย2สัปดาห์นี้ที่เราไม่เจอกัน เขาจะมีท่าทีอะไรที่ออกมาควบคุมอีกไหมผมว่าตอนนี้มันเป็นท่าทีที่สำคัญที่สุดเลยครับส่วนฝั่งไทยพิเศษนิดนึงแล้วกันก็ผมว่านะตอนนี้ผลประกอบการแบงก์ออกหมดแล้วรอดู fund flow ฮะรอดู fund flow แล้วรอดูแนวต้านที่ถูกพูดถึงไว้ว่าเป็นยังไงบ้างถ้ามีถือกองทุนหุ้นอยู่หรือ LTF อยู่อาจจะแนะนำขายตามแผนบางส่วนเพื่อลดความเสี่ยงแล้วก็ถือลุ้นบางส่วนเพราะอย่างที่แจ้งก็คือรอบนี้แลดูมีทรงดีมากขึ้นเรื่อยๆครับผม แต่เป็นทรงดีระยะสั้นนะฮะยังย้ำอยู่
อืม ตรงได้ดีค่ะรอบนี้ <chuckles> เอามา คุณอ้นว่าไงคะ
เอ่อ ฝั่งสหรัฐนะครับเริ่มที่สหรัฐก่อนผมยังชอบหุ้น growth อยู่นะครับ มองเรื่องของผลประกอบการแล้วยังน่าสนใจอยู่โดยเฉพาะหุ้น Big Tech นะครับโดยรวมแล้ว คิดว่าถ้ามัน dip ลงมาก็น่าสนใจอยู่นะครับส่วนตัวแล้วผมมองทุก dip เลยไม่ว่ามันจะลงเพราะอะไร นะครับโดยเฉพาะเรื่องของเงินเฟ้อและการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยผมยิ่งมองว่าเป็นโอกาสที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นพรุ่งนี้เป็นจุดที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเราจะต้องดูกันว่า CPI ออกมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรผลตอบรับจากตลาดเป็นอย่างไรถ้าเกิดออกมาแล้วลงไม่เยอะหรือกลับบวกสวนผมมองว่าไอ้ประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ย เรียกว่าน่าจะตัดไปได้ละรวมไปถึงขึ้นดอกเบี้ยด้วย จุดที่เราต้องจับตามองในปีนี้ส่วนที่เหลือจะเป็น QT ว่ามันเริ่มเมื่อไหร่แล้วมันจะเริ่มด้วย pace หรือการลดเท่าไหร่อันเนี้ยจะเป็นจุดที่ต้องจับตามองถัดไปซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และยังไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับส่วนปี 2018 เป็นครั้งเดียวที่เคยเกิดขึ้นผลตอบรับปีนั้นอาจจะ mix ในอะไรหลายๆอย่างเช่นมีสงครามการค้าเกิดขึ้นมีเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยด้วยดังนั้นตอบยากว่า QT มันจะกระทบแรงมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ดูจากโทนของโพเวลแล้วผมว่าแกค่อนข้างจะ โอ้ตลาดพอสมควรเลยนะครับตอนตอบเรื่อง QT ดังนั้นผมแอบไม่ค่อยกังวลมากนะถ้าตลาดกังวลผมกลับมองว่าเป็นจุดที่ ทยอยซื้อสะสมได้นะครับในส่วนของโดยเฉพาะหุ้น Big Tech ของทางสหรัฐนอกจากนั้นชำเลืองอีกอันนึงผมคิดว่ามีถาม semi มาเยอะพอสมควรนะผมเห็น 2-3 คำถามนะครับเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยโดยรวมแล้วยังน่าสนใจนะครับช่วงนี้ที่ประกาศผลประกอบการออกมาแล้วก็มี guidance สำหรับปีนี้ที่ยังดีอยู่นะครับเอาง่ายๆคือ คำสั่งซื้อมารอเต็มแล้วครับแต่โรงงานผลิตไม่ทัน
แต่
โรงงานไม่พอนะครับดังนั้นโรงงานกำลังเริ่มผลิตให้มากขึ้นละเอาไปดูจาก
ใช่
TSMC ครับเขาจะมี monthly revenue ประกาศออกมาคุณจะเห็นว่า monthly revenue เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องละถ้าเกิดโรงงานไม่พอมันไม่เพิ่มแน่นอน revenue แสดงว่าโรงงานต้องเพิ่มละอย่างที่2คือราคาเขาก็เพิ่มได้ด้วยนะครับผมคิดว่าปีนี้ยังพอไปได้อยู่โดยเฉพาะฝั่งผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ นะครับก็มีกองหลายๆกองนะครับในไทยที่ก็มีเซมิคอนดักเตอร์ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับมันก็คงไม่ไปสามารถ select เฉพาะกลุ่มผู้ผลิตได้ก็ต้องรวมๆแต่ภาพใหญ่มันยังไปได้อยู่นะ พูดถึงฝั่งสหรัฐเนาะจะเห็นว่าปีนี้จะเป็นความแบบต้อง selective มากขึ้นนะครับภายใต้งบที่มันดีขึ้นนะภายใต้งบที่ดีและยังโตอยู่นะครับอีกอันนึงฝั่งยุโรปผมก็ว่ายังพอไปได้ต่อนะครับอาจจะพอไปได้ต่อ EPS ยังโดนปรับขึ้นอยู่แต่ส่วนตัวแล้วมองว่าแบบมันได้ไม่คุ้มเสียแล้วเพราะมันฟื้นมาเยอะแล้วแล้วปกติยุโรปก็ไม่ได้มี character ของการ growth ที่น่าสนใจขนาดนั้นนะครับไอ้ส่วนสงครามเนี่ยผมก็พูดไป 2-3 วีคที่แล้วแล้วว่ามันน่าจะเป็นแค่ เรื่องผู้ใหญ่ตีกันมากกว่านะครับ <laughs> นะฮะซึ่งสหรัฐไม่ควรไปยุ่งกับพื้นที่ตรงนั้นเลยนะครับ
เมือง
คุณเข้าไปคุณแพ้แน่นอน
อืม
นะครับในมุมผมจริงๆผมโปรสหรัฐนะผมมองว่าเรื่องนี้ไบเดน
คุณโอ๊ย
ผมออกตัวเลย <laughs> ผมชอบทางฝั่งสหรัฐมากกว่าแต่ผมมองว่าเกมสหรัฐทำไม่ถูกนะครับและไม่ควรด้วย
<chuckles> ไม่น่ารัก
ครับ ใช่ๆผมมองว่าไบเดนเป็นไม่น่ารักครับเกมนี้พูดเหมือนให้คนอื่นเดือดร้อนแทนอะมึงไปตีแทนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าไม่ควรอะนะครับไม่ใช่พื้นที่ใกล้บ้านตัวเองด้วย
อืม
ไม่ควร
ผมว่า
ด้วยประการใดๆ
ถ้าคุย
เออ <chuckles> เดี๋ยวๆ
ทั้งสิ้น เราพูดถึงเรื่องการเมืองระหว่างประเทศไปแล้วนะครับ
จากการทำ Asset Allocation
โอ้โฮถ้าคุยเรื่องนี้นี่คันปากเลยอะ <laughs>
ใช่มาสู่เรื่อง GO เลยอ้าวนั่นไงๆ
พูดแล้วมันนะอย่าพูดต่อนะครับไปกันต่อ
เดี๋ยวเราจัดรายการใหม่นะครับเป็นอะไรนะ
ส่วนฝั่ง
ถ้าคันปากเดี๋ยวไปฟัง
Investment GO อะไรงี้
ส่วนฝั่งจีนนะผมก็มองว่า
<chuckles>
upside อ่ะมันเหลือเยอะเนื่องด้วยการที่มันลง
หรือจริงๆถ้าเอาง่ายๆก่อนอาต่อ
ครับเดี๋ยวยังไงนะฮะ ผมไปต่อนะโอเคฝั่งจีนนะผมมองว่า
อ๋อไม่ต่อๆๆสัญญาณจะหาย
ครับฝั่งจีนผมมองว่ามันลงมาแรงแล้วก็มี upside ที่เปิดกว้างอยู่นะครับผม hope ว่าปีนี้จีนจะมีข่าวที่ดีมากขึ้นมีการกระตุ้นที่มากขึ้นนี่พี่พีทบอกมันเริ่มมีทรายอะไรที่ดีออกจากรัฐบาลมากขึ้นนะครับส่วนกราฟเนี่ยก็สามารถบอกอะไรบางอย่างได้ในฝั่งของ tech จีนเนี่ยถ้าเกิดมันเบรกตัวแนวต้านจะเห็นเลยอะผมว่าเปิดดู HSCE เนี่ยใน Investing เนี่ยจะเห็นเลยนะครับแนวมันชัดเจนมากนะครับตรงนู้นเนี่ยถ้ามันเบรกไปได้ผมว่าสวย
อืม
นะครับส่วนภาพรวม ผมคิดว่าต้องติดตามเหมือนเดิม เฟดมีนาคมนี้แหละครับน่าเป็น trigger หนึ่งเลยที่จะบอกทุกอย่างผมเชื่อว่าเขาน่าจะคุยถึงเรื่อง QT ด้วยว่าจะเริ่มเมื่อไหร่นะครับอาจจะได้รู้ภายในการประชุม มีนานี้แล้วก็ไม่ก็พฤษภาผมว่าต้องรู้ละภายในพฤษภานะครับ
ก็สำหรับท่านผู้ฟังท่านไหนนะคะที่ฟังแล้วนะคะสนใจนะคะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะได้รับคำปรึกษาเพิ่มเติมนะคะจาก ผู้แนะนำการลงทุนส่วนตัวนะคะทาง FINNOMENA ค่ะก็มีบริการนี้ให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านที่สนใจเช่นเดียวกันค่ะโดยบริการนี้นะคะชื่อว่าบริการ FINNOMENA Exclusive Live ที่ปรึกษาการลงทุนส่วนตัวค่ะโดยจะเปิดให้บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำนะคะสำหรับ ผู้รับบริการที่สนใจค่ะเพียงมีเงินลงทุนตั้งต้นนะคะที่ 500,000 บาทค่ะหากท่านผู้ฟังท่านไหนนะคะสนใจนะคะก็สามารถทำการสแกน QR Code ที่อยู่ที่หน้าจอนี้นะคะเพื่อเข้ารับบริการที่ปรึกษาการลงทุนส่วนตัวจาก FINNOMENA Exclusive ได้เลยค่ะ